ก็ตัวเมลาโทนินนะครับก็เป็นฮอร์โมนนะครับที่ร่างกายสามารถสร้างขึ้นเองได้นะครับก็สร้างมาจากต่อมไพเนียลนะครับในสมองนะครับซึ่งการหลั่งของเมลาโทนินนะครับก็มันจะมีตัวกระตุ้นก็คือความมืดแล้วก็มีตัวยับยั้งก็คือแสงสว่างเนาะเพราะฉะนั้นในหนึ่งวันหรือว่ายี่สิบสี่ชั่วโมงอะครับระดับเมลาโทนินในเลือดเนี่ยมันก็จะมีการเปลี่ยนแปลงขึ้นลงซึ่งเราพบว่าตอนกลางคืนนะครับก็เมลาโทนินจะหลั่งออกมามากที่สุดถึงร้อยละแปดสิบคราวนี้มาดูบทบาทนะครับของตัวเมลาโทนินที่สำคัญกับร่างกายนะครับก็คือเป็นเรื่องเกี่ยวกับวงจรการนอนหลับเราเชื่อว่าเหมือนแบบเมลาโทนินนะครับเมื่อหลั่งออกมาสู่กระแสเลือดแล้วเนี่ยจะทำให้ร่างกายมีความตื่นตัวที่ลดลงมีความเฉื่อยชาลงนะครับแล้วก็อุณหภูมิของร่างกายครับก็จะลดต่ำลงด้วยซึ่งสภาวะแบบนี้ครับมันก็จะเป็นสภาวะที่นำไปสู่การนอนหลับได้ดีเพราะฉะนั้นถ้าในคนที่มีปัญหาเรื่องการหลั่งของเมลาโทนินที่ลดลงอย่างเช่นผู้สูงอายุอย่างเงี้ยครับก็จะมีผลกับเรื่องการนอนหลับตามมาได้แล้วนอกจากวงจรเกี่ยวกับการนอนหลับครับที่เมลาโทนินมีผลสำคัญนะก็เมลาโทนินยังมีผลกระตุ้น ระบบภูมิคุ้มกันนะครับ มีผลเกี่ยวกับกระบวนการเมตาบอลิซึมแล้วก็ยังมีฤทธิ์ต้านอนุมูลอิสระหรือว่า antioxidant ด้วยแต่ว่าฤทธิ์ต่างๆเหล่านี้ครับต้องมีการศึกษาวิจัยต่อไปในอนาคต ก่อนอื่นก็ยังอย่างที่บอกนะว่าตัวเมลาโทนินเนี่ยก็คือช่วยเรื่องการนอนหลับเพราะฉะนั้นกินไปแล้วเนี่ยคนไข้อาจจะมีการง่วงได้ถามว่าแล้วไอ้การง่วงที่อยู่ค้างมาถึงตอนกลางวันเนี่ยมันขึ้นกับอะไรมันก็ขึ้นกับรูปแบบของยาและเวลาที่รับประทานยาเมลาโทนินนะครับสมมุติถ้ารูปแบบที่เป็นยาเมลาโทนินอย่างที่บอกมีแค่หนึ่งยี่ห้อเท่านั้นนะครับตัวนี้จะเป็นรูปแบบยาที่ออกฤทธิ์เนิ่นก็คือออกฤทธิ์นานคุมทั้งคืนมีระยะเวลาในการออกฤทธิ์ประมาณ หกถึงแปด ชั่วโมงเพราะฉะนั้นถ้าคนไข้ที่รับประทานยาเซอร์คาดินหรือตัวเมลาโทนินที่เป็นยาตัวนี้ดึกเช่นประมาณเที่ยงคืนอย่างเงี้ยครับระยะเวลาในการออกฤทธิ์เนี่ยมันก็จะครอบคลุมมาถึงตอนเช้าประมาณตั้งแปดโมงเช้าตื่นเช้ามาอาจจะมีอาการงัวเงียได้แต่ถ้ารับประทานผลิตภัณฑ์เสริมอาหารหรือว่า ตัวอื่นที่มันเป็นยาออกฤทธิ์สั้นๆอย่างเงี้ยครับระยะเวลาในการออกฤทธิ์เนี่ยมาประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงเพราะฉะนั้นกินดึกอาจจะไม่มีปัญหาเรื่องง่วงตอนกลางวันได้ ครับจริงๆแล้วบุคคลที่อาจจะต้องระวังนะครับให้หลีกเลี่ยงการรับประทานยาเมลาโทนินนะครับก็เป็นหนึ่งก็คือเป็นหญิงตั้งครรภ์แล้วก็ให้นมบุตรนะครับเพราะว่ามันยังไม่มีการศึกษาข้อมูลเรื่องความปลอดภัยสองก็คือเป็นหลีกเลี่ยงในการใช้ในผู้ที่มีภาวะภูมิแพ้ตัวเองก็คือร่างกายสร้างภูมิมามาทำลายตัวมาทำลายตัวเองนะครับเพราะว่ามันมีการศึกษามาว่าเมลาโทนินเนี่ยสามารถกระตุ้นภูมิคุ้มกันได้แล้วก็สามก็คือให้ระวังการใช้ในผู้ที่มีปัญหาการทำงานของตับไตบกพร่องอย่างรุนแรงเนื่องจากว่าเผอิญตัวยาเมลาโทนินเนี่ยจะถูกทำลายที่ตับและขับออกจากร่างกายผ่านทางไตเพราะฉะนั้นถ้าอวัยวะทั้งสองเนี่ยทำงานได้ลดลงไม่ว่าจะตับหรือไตก็อาจจะทำให้เมลาโทนินอยู่ในเลือดได้นานมากขึ้นนะครับอยู่ในร่างกายได้นานมากขึ้นก็ทำให้เกิดผลข้างเคียงตามมาได้ ก็จริงๆอย่างที่บอกเนาะว่าตัวความมืดเป็นตัวกระตุ้นการหลั่งเมลาโทนินออกมาสู่กระแสเลือด เพราะฉะนั้นถ้าเราจะให้เมลาโทนินสร้างมาเยอะๆนะครับหนึ่งก็คืออาจจะต้องหลีกเลี่ยงการดูโทรทัศน์ การเล่นคอมพิวเตอร์ หรือว่าการเล่นโทรศัพท์ประมาณสักครึ่งชั่วโมง หรือว่าหนึ่งชั่วโมงก่อนจะนอน แล้วเวลานอนเนี่ยถ้าทำได้คือควรจะนอนในห้องมืดก็คือปิดไฟให้หมด ก็จะสามารถช่วยกระตุ้นการหลั่งเมลาโทนินออกมาได้
ช่วง Better to Know.